เฮ้ยพี่พี่ทำอะไรอ่ะพี่ทำอะไรรถผมอ่ะ
ล็อกล้อไงวะ
ล็อกล็อก
แล้วมึงจอดตรงนี้ได้ไงอ่ะฮะ
ผมไปเยี่ยวแป๊บเดียวเองพี่
แป๊บเดียวก็ไม่ได้มันกีดขวางจราจรไม่คุยนี่เลย
เอาเฮ้ย
ใครให้มึงจอดตรงนี้วะ
พี่ผมไปเยี่ยวแป๊บเดียวเองพี่ก็เตือนผมก็ได้นี่
เตือนได้ไงกูล็อกไปแล้วเมื่อกี้กูเรียกหาแล้วมึงหายไปไหนอ่ะ
ผมไปเยี่ยวไงพี่
โอ้โห
แล้วพี่
ล็อกแล้ว
แล้วพี่ตำรวจสอนอไหนเนี่ย
มึงไม่ต้องรู้หรอกจ่ายค่าปรับมาพันหนึ่ง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วพี่ไม่ใช่แล้ว
มันจะไม่ใช่ยังไงวะแล้วดูมึงจอดดิขวางถนนท่าไหน
ก็พี่ดูดิ ไม่ใช่พี่พี่แต่ไม่ใช่แต่งตัวไม่ไม่ไม่แต่งตัวเครื่องแบบเลยอ่ะ
มันไม่เกี่ยว
มันไม่
จ่ายค่าปรับมาถ้าอยากจบอะ
เอาอย่างนี้แล้วกันพี่ ถ้าอย่างนั้นอ่ะพี่เขียนใบสั่งให้ผมก็ได้ผมไปจ่ายสอนอ
ไม่เขียนเว้ยถ้ามึงจะจ่ายมึงก็จ่ายเลยไม่งั้นกูก็ไม่ปลดล็อกให้มึงอะ
พี่พี่ก็แต่งตัวแบบไม่
มึงจอดตัวรถผิดไม่ใช่เหรอ
พี่แต่งตัวไม่ใช่เครื่องแบบด้วยซ้ำไปพี่
มันไม่เกี่ยว
เอาบัตรให้ผมดูหน่อยผมขอดูบัตรหน่อย
ไม่ต้องดูหัวหมอมึงอะ ฮะจะจ่ายไม่จ่าย
พี่พี่ต้องเอาบัตรให้ผมดู
ไม่เกี่ยวหรอกกูล็อกแล้วเรียบร้อยดูมึงจอดมึงก็รู้แล้วว่าจอดแบบไหน
ผมฟ้องได้นะพี่
ฟ้องเรื่องอะไรวะ
อ้าวพี่แต่งตัวไม่ไม่ถูกต้องเนี่ยแล้วก็มาล็อกล้อรถผมเนี่ย
จะมาขอดูบงดูบัตรอะไรของกูฮะมึงจอดผิดอะ มึงต้องจ่ายเงิน
มันไม่พี่ผมไม่มีหรอก
ยิบ
งั้นพี่ก็เขียนใบสั่งมา
ฮะกูตลกเหรอตลกกับมึงเหรอ
ผมไม่ใช่ตลกพี่แต่พี่ทำไม่ถูกนะเว้ย
ไม่ถูกอะไรวะ
ก็พี่แต่งตัวไม่ถูกแล้วก็ยังมาล็อกล้ออีกอ่ะ
มันไม่มีคนอื่นจอดเลยเนี่ยมึงไม่เห็นเหรอ
ผมแค่เยี่ยวแป๊บเดียวเองพี่
เยี่ยวแล้วเกี่ยวอะไรมึงจอดทำไมอ่ะไฟขอทางมึงก็ไม่เปิดอ่ะมึงก็ต้องล็อกอยู่แล้ว มันสมควรจอดเหรอ
ผม ผมปวดฉี่แป๊บเดียวเองพี่พี่ก็เตือนก็ได้นี่หว่าพี่
ไม่ได้เว้ยไม่ได้ไม่ได้ถ้าอยากให้จบจ่ายเงินมากูจบให้
ผมไม่มีให้หรอกเขียนใบสั่งมาเลย
ทำไมต้องไปสั่งด้วยวะฮะ
อ้าว ผมก็ไปจ่ายโรงพักไง
อืมไม่จำเป็นเว้ยจ่ายเงินมาตรงนี้แหละกูได้จะปลดล็อกให้
ไม่มีอ่ะพี่พี่เขียนใบสั่งมาดีกว่า
ไม่เขียนเว้ยกูว่ามึงหัวหมอชิบหายเลย
พี่แต่ง พี่แต่งตัวก็
เรื่องเยอะนะมึงอ่ะ
ก็เครื่องแบบก็ไม่ได้แต่งแล้วมาล็อกล้ออย่างเงี้ยนะ
ทำไมสงสัยกูทำไมเหรอ
มันไม่ถูกต้องไงพี่
โอ้ไม่ถูกได้ไง คนที่ถูกอ่ะคือกูนี่มึงอ่ะผิดเต็มๆ
ไอไออย่างเงี้ยมันตักเตือนกันได้พี่
ตักเตือนอะไรกูเรียกแล้วเฮ้ยเจ้าของรถไปไหนแม่งหายไปเลยแล้วพอกูล็อกแล้วมึงวิ่งมามึงบ้าเปล่าแหมเงินไม่กล้าจ่ายเฮียรถเป็นแสน
ก็ผมไปฉี่ไงแป๊บเดียวเอง พี่ก็ทำไม่ถูกพี่รู้ป่ะเนี่ยเสื้อผ้าก็แต่งไม่ครบ
จ่ายเงินมาเลยมึงไม่พูดอะไรทั้งนั้นอ่ะ
บัตรก็ไม่ให้ดู
เออสงสัยอะไรวะมึงสงสัยอะไรวะ
แล้วยังจะมาล็อกล้ออีก
ฮะเรื่องเยอะเหรอ
ผมขอดูบัตรได้ไหมล่ะ
ดูทำไมอ่ะ
อ้าวพี่เป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
มึงเลิกถ่ายได้แล้ว
จริงหรือเปล่าพี่เป็นตำรวจจริงหรือเปล่าเป็นยังไงล่ะมึง
ทำไมอ่ะมึงจะถ่ายทำไมฮะ
ฮะ แต่งตัวก็แต่งตัวไม่ถูกระเบียบ ล้อรถกู เดียวเอง ตำรวจ